สวัสดีป้าลุงพบกับช่องน้องมิตรอีกแล้วป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคน
สวัสดีป้าลุง
มื้อนี้กินข้าวปุ้นป้าลุงเอ้ยมื้อนี้
แม่
ข้าวปุ้นขนมจีนมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย
แม่นมจีนกับแม่เนาะ
แม่น
อันนี้แม่ตากะสิเอาให้อันนี้
น้ำยาขนมจีนตัวนี้
แป้ง
น้ำยาข้าวปุ้น
แม่น้ำยา
ปลาตมากินน้ำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ น้ำปลานิลว่าซั่น
แม่
คุณตาคน พี่นำเด้อทางฝั่งไทยมาเด้อ กินข้าวปุ้นขนมจีนน้ำกัน
จะมาแจกกลุ่มเลย
ปลาปิ้งปลา สมิวปิ้งปลาทางนั้น
อันนี้สิแบ่ง
สิแบ่ง
แบ่งให้ให้ให้อันนี้แม่น้องอ้ำแล้วก็อันนี้ยายหก
ยายหกว่าซั่น
แม่
ยายหก
เจหก
ชายายายหก เจ๊หกว่าซั่น
อืมทางนี้งัดแล้วทางนี้ น้องขีดจนเกลี้ยงเลย น้องขีดเนี่ยจนเกลี้ยงถ้วยเลยเอาอีกน้องขีด เอาไว้บ่เอาอีกไว้บ่ แซ่บบ่น้องอ้อยแซ่บบ่ แซ่บว่าซั่น ครอบครัวอันซ้อยก็มากินน้ำ บอกเพิ่นมากินน้ำบ่ลงเลยกินน้ำกันหลายคนจังแซ่บ อือหือ ลงมือกันเลยปะลุงเอ้ย
บายลุงกินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวปุ้นน้ำลูกเด้ออะไรกินกัน
สวัสดีปะลุงใส่กระตุกเข้านี่
งัด งัดคำตาสวดเลยลุง
แซ่บๆปะลุง มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อขอบคุณน้ำลูกเด้อ
พอจ้าพอจ้า
ปลาลุงบ่ทุกคนทุกคน
พอจ้า เนี่ย เรื่องปากบ่
อืมน้องคิดเลย
จะหนักจะเต็ม
น้อง
สามยักษ์ไปเลยของหมอตา
น้องก็พูดพ่อใหญ่ใส่นะ เนื้อบวงอีก
ยำปาก
ต้มนี่เหี้ย
สมเราว่าว่านี่สิมาปั้นตั้งพูดเลย
แซ่บเลยนะ
ยอดยกโป้ไปเลย
อ่าอ่าอย่าออกทางเก่าได้
ให้น้องอ้อยบดเจ็บปาก
ไปเลย
แซ่บแซ่บ บ่ตาย
อย่าให้ออกทางเก่าได้ไฟก็ดี
ขึ้นจะมองไหม
ออกน้ำบ่ได้ออกทางเก่า
บ่ตายอยากเอา
นั่นจะมา
ย่านบ่ทันย่านบ่ทัน
ออกเทิงเก่าบ่ได้ได้ไปออกน้ำเป็น
ผู้แพงครบเอาไปเลย
เอาบ่
เริ่มเลย
ไปบาททานยาคู
เครื่องจับเนอะ
เครื่องยับ มาตอนกลางเว้นคือจังหวัดเช้าบอกกับพูดหมูเรือมาก
โอ้ย มันอยากเข่าได้ตอน
ใส่บ่
นั่งเท่านั้นกับผู้นี้ตามาก็กิน
จังหน่อย
เขามาเช็
คอยน่ะตัวหยักเลย
บ่ได้ได้
อยากกินข้าวนี่
มันก็สิอิ่มปลาปลาเผาหมดแล้วไปกัน
เขาลืมว่าจะเรียก
ให้เขาอิ่มเลยนะ
ให้อิ่มแล้วก็แล้วไปบ่อิ่มกิน
บ่แล้ว
อืมน้องผิด
ต้องกิน
กินบ่ทงกัน
น้องผิดก็ท้องหวย
ยังมีจานก็ยัง
เลยนะ
แป้งเร่งดอก
เพิ่นสิเอาเอง
ได้ไปลงเลยเบิดเหลือนเบิดไว้
ไว้เหรอ
อันนี้กินตัวนั้นนะผมกินตัวนี้ผมกินตัวนี้ก่อน
ว่างใจวะ
เอาเขา
กินมากินมา
อยู่กลางเลยนะ
ลำ
ก็เผา
มาเด้อมาเด้อ
มามา
เด้อมาได้ข้าว
กินข้าวปุ้นแล้ว
ข้าวนี่แหละ
งัดโอ้ยเผาต่อมันนี่
ได้
กินข้าวปุ้นแล้วกินแต่ข้าวนี้ต่อ
เอาอันนี้เอาให้พ่อนะเอาทั้งนี้ก็มาอีกมา
เผาวันนี้
ใส่น้ำมาแล้วใส่เลย
กินเบิดมาให้พ่อด้วย
เขาบาน
ทุกพ่อยังนอนผ่าอยู่เนาะ
บ่แล้ว
บริซื้อเลขเข้าไปซื้อเลข
ซื้อซื้อแล้วกำลังถือกำลังถือ
เนี่ยอาถูเอ็นน่ะไปให้แล้วเพิ่นฮักก็เห็นมาบาดที่บ่มา
มาใส่เลยกินมาใส่กิน
ถ้าอยากใส่กินโลดทำมา
มา
ใส่เอาใส่ใส่บอกก็มี
ไปดีพี่น้องเขาร่วมทีมก่อนจักบาท
อ้าว
อันนี้น้องคิดยืนไปพุ่นมานี่ก็มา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 อยู่ทางไหน
ตั้งเอาน้ำมา
เขามา
ที่เผาอีกตี้ที่เผามี
เข้ามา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 
ที่เผาคือเอาหน่อย
ลุกตะกู้แล้วมันป้าย่อป้าเผามาผัดย่อถั่วกระพุดมาปูปรับปูปรับ
พี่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 เอามาพี่เอามาพี่นะเขาพูดเขาเอามาหาหมูพี่
ล้างโลกเนี่ย
จะได้กินบ่เบิดกับให้หมู
กินข้าวปุ้นเนี่ยงัดปลาเผาต่อ
พี่ว่างัดปลาเผาพี่พี่มาลูกทนมาพี่
อ๋อแซ่บแซ่บเลยนะ
อ๋ออ้าว
น้องผิดนะมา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 
ยังวันคายเลยคือเลย
จะภาษายังเลยน้องผิดมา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  แบบมันห้อนมันห้อนเลยมันจ่ายปากคนงังงังงัง
ย่านบ่ทันหมู่พ่อใหญ่
มาเนี่ยแม่เขาไปกิน
หัวอ้ายกับย่านบ่ทันหมู่ตัดกระปุ้นก็ไปเกือบออกทางดัง ยังหมอน้องอีกบาทนึง
มาจะสมัครเรื่องใด ผู้ก็แห้งตุบเลย กึกเหลือป้าเขา
ถ้าบอกว่าปุดออกมาถ้าปุดออกมาอีกแล้ว
ปวดออกมาทาง
มันแม่นนะก็เรื่อง
กินเขาของหมู่ให้อยู่
พุ่งด้งออกมา
กินปลาเผากินข้าวปุ้นนี่แหละ
พุ่งด้งออกมาเลยนะ
ยันคนละเตะ
มาเนี่ยแม่
แดงแดง
อ่านไหม สิกสิกสิกหมุนเขาเลยนะว่าสัตว์
สิบ่พอ
ต้องอุ่นเครื่องด้วยข้าวเหนียว
ยินบ่เตะให้ปลาเผาบ่พอตักเอาที่แกงฮะเอาจงมาให้ผู้ตอนหนึ่งมาผู้อยากผู้หญิงสิกิน
เพราะว่าตุ้นไว้ซื่อๆตุ้นข้าวปุ้นซื่อๆได้
กินเพื่อไว้ที่นั่นนะเนี่ย
ลุงชนยังแบบพาปลาเผา
เลย
เลยนะ
พ่อ
มันก็แล้วแล้ว
กินจนต่อ
แซ่บไปเรื่องเลยหลายคน
ก็ขาวขางอ่ะปะ
เขาพูดนี่น้อยกินบ่เบิดมันก็ได้แล้ว
แล้วอะไรปะลู
หมอก็สองเถื่อไปเอา
มาตะล่ะเดินไปน้องมิมาเด้อจ้าอ้นมาเขามาเขา
หอยมีได้ค่ะ
อือ
ล่าเหรอไม่รู้
อือ
เอ็มแล้ว
อือมันก็ล่า
กินจ้ะมีแต่ปลาหมดเลย
เฮากับเฮาพูดเขาบ่มีรอย พูดเขาพูดเขาบ่มีละ กินเลย ไอ้เไม่อ้อนเลย แล้วก็นี่มา
กินดังเลย
เออมาพี่
ดอท ข้าวกะทิ
บ่กินกับบ่มาเนาะ
กินข้าวเจ้า
ข้าวกับถั่วใหญ่คือกัน
อะไรก็ไปปลุกลูกกูเลย
น้องกินท้องถั่ว
มักคือกันเนาะแบบน้ำลงล่าง
อ้าว บอดอนเขาอ่ะสิเอาสองสามจับจับหนึ่งก็ยังบ่เบิดละบ่เลย
นั่น
บ่ได้ล่ะ
น้อง
โชคน้อยขัดนอนโชคน้อย
เอาเนี่ยเอาจุอะไรเด้อช่องจับบ่ซั่น
แสบมือเลยนะ
มันคือบ่มากกลัว
มันจะปุ้นซุ่มกันหลายคน
แม่นแซ่บๆป้าเผาก็
โทรหา โทรหา
เหลือแต่ก้างป้าลุงเอ้ย
ผู้ซอยไม้ให้เพิ่นแบบ
ว่าหาหน้าที่บ่
หนาวอ่ะซั่นยังว่าในอาบน้ำมันเป็นเมียเพิ่นมากินมากินเผื่อ
น้องเคจะไปจองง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 อีกแล้ว
คันบ่อิ่มเตี้ย
ยกป้ามาตอนแรกเพิ่นเพิ่นก็งาบเข้าไปงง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 
ทอนเพื่อจะเข้า
สังเกตถ้วยบ่ลูก
จ้ามัน
เบิ่งคนกับถ้วยมันต่างกันก็ได้
เอาอยากเอาขี่มันเอา
เฮ้ยคำบ่พ่อก็เอาอีกก็ได้
บ่เดี๋ยวกินบ่เบิดเอาใหม่บ่เฮ็ดน้อยๆนั่นนี่กินหลายอยู่เด้อ
บ่
อ้อนกับหมักคือกูนั่นหมักหนังมันจังมัน
บ่แลบ่ได้หมักต้องหนัง
เด้อปะลุง
กินอยู่น่ะ
มาหานี่ก็จะได้ขอลาละปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรได้อปะลุ
ฝากติดตามแล้วก็หาส้มส่องของอ้อนน้ำเด้อปะลุง
ง
ช่องแม่ต้าน้ำเด้อพี่น้องคอยเชียร์คอยดันมาเด้อเด้อ